บทสวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัย บทสวดมนต์นมัสการพระรัตนตรัย บทนมัสการพระพุทธเจ้า บทขอขมา พระรัตนตรัย บทไตรสรณคม บทสวดอิติปิโส ชยมงคล คาถา แค่ฟัง ก็ได้บุญได้กุศล อิมินา สักการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักการเรนะ ธัมมังอภิปูชยา มิ อิมินา สักการเร นะ สังฆังอภิปูชยา มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดขอขมาพระรัตนตรัย วันทามิพุทธังสัพพะเมโทสังขมัทธเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพะเมโทสังขมัทธเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพะเมโทสังขมัทธเมพันเต บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉา มิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉา มิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉา มิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดอิติปิโส อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทู อนุตตรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุครานิอัฏฐปุริสบุคราเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาภุเนยโย ปาภุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ ชัยมงคลคาถา บทพาหุง พาหุงสหัสสมพินิมิตสาหุทันตัง ครีเมฆรังอุทิตโครัตเสนมารังทานาทิธรรมวิจินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชัยมังคารานิ มาราติเร กัมมพิโยชิตาสาภารติงโครัมปนาระวกมาคมทาทยาคังหันติสุทันตวิจินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชัยมังคารานิ นาราคิริงขชวรังอติมัตตภูตังภาวาชิจักกมัสนีวสุธารุนันดัง เมตัมปุเสกวิจินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเต ชัยมังคารานิ อุคีตคาธรรมติหาทสุธารุนันดังภาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทิปิสังคตมโนจิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชัยมังคารานิ กัตตวนกาธมุทรังอิวคาปินิยาจินจายทุกทวจนัง ชนกายมาเชสันเตนะโสมวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเต ชัยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอธิอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชาริโตชิตวามุนินโด ตันเตจะสาภวตุเต ชัยมังคารานิ นันโทปนันทพุจคังวิภูทังมหิถิงปุเต นะเถระพุทธเขนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิชินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชัยมังคารานิ ภูคาหทีทิพุทธเค นะสุทัตถหาถังพมังวิสุทธิชุติมิหิภกาทิทานัง ญาณาคเทนวิจินา หิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเต ชัยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคาระอาคาคาถายโยวาจโน ทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานานิกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมย ยานาโรสปัญโย บทสวดชัยปริตมหากา มหาการุณิโกนาโถ หิตยสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพปะโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเต ชยมังคารังชยันโตโพธิยามุเรสากยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปทวิโปคะเร อาภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคตังสุมังคารังสุปปาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปทาคีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคีนังปทาคีนังมโนกัมมังปานิทิเต ปทาคีนาปทาคีนานิกัตตัว นรพันตเท ปทาคีเนภวตุสาพมังคารังรักขันตุสาพเทวดาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสาพมังคารังรักขันตุสาพเทวดาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวดาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต